สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมพระปิดตาปลดหนี้เสาห้านะครับ ผมเป็นของหลวงพ่อเณรวัดทุ่งเศรษฐีนะครับผม นี่นะครับจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ออกให้บูชาในวันสงกรานต์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ผมก็คือ ออกในวันปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับ ผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะก็คือรายละเอียดหน้ากล่องก็จะไม่มีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ เป็นพระปิดตาเสาห้าราชาโชคนะฮะปลุกเสกสามวันสามคืนนะครับสำหรับ วัตถุมงคลรุ่นราชาโชคนะฮะทุกรุ่นเลยนะครับผมนอกจากจะมีพระปิดตาแล้วก็จะมีวัตถุมงคลอื่นๆอีกนะครับผมที่จะปลุกเสกใน พิธีราชาโชคนะก็คือสามวันสามคืนนะครับนอกจากจะมีพระปิดตาแล้วนะครับ โดยวันแรกนะครับก็จะมีพระพรหมเทวีนะครับผมเจ้าวาดวัดกัลยาณมิตรนะครับผมเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับมีหลวงพ่อเณรนะครับผมวัดทุ่งเศรษฐีนะครับหลวงพ่อเฉลิมวัดพญาการามนะฮะหลวงปู่เฮงประภาโสจังหวัดสุรินทร์นะครับผมหลวงปู่อองนะฮะสำนักสงฆ์ถ้ำเขาวงกตจันทบุรีนะครับผมหลวงพ่อแถมนะครับผมวัดช้างแทงกระจาดนะฮะหลวงพ่อสุนทรนะครับวัดหนองสะเดานะฮะหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับผมหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วนะฮะ หลวงพ่อยนต์วัดหลายหนองหมีนะครับผมสำหรับวันแรกนะฮะ ที่มาปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับโอเคครับเรามาเอาออกมาแล้วก็มาลงกล้องแล้วก็มาชมรายละเอียด ปลุกเสกวันที่สองกันนะครับผม สำหรับวันที่สองนะฮะจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับผมก็จะมีพระพรหมดิลกนะฮะ วัดสามพยานะครับผมเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับมีหลวงพ่อประทวนนะครับ วัดปากคลองมาถามาขามเท่านะฮะมีหลวงพ่อเณรวัดทุ่งเศรษฐีนะครับหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อนะฮะ หลวงพ่อฟูวัดบางสมัครนะครับผม หลวงพ่ออุดมวัดพิชัยสงครามนะฮะมีหลวงปู่ฤาษีสมชายนะครับผมวัด สวนหินผานางคอยนะครับผมมีหลวงพ่อสนุนนะฮะวัดศรัทธาพิรมนะฮะหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับสำหรับวันที่สองนะฮะเกจิก็มีแต่ ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับผมวิชาแก่งกล้ากันทั้งนั้นเลยนะที่มาปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ นี่นะฮะอ่าเรามาลงกล้องกันก่อนนะฮะเรามาค่อยมาชมรายละเอียดวันที่สามนะครับ มาลงกล้องด้านหน้ากันก่อนนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นพระปิดตานะครับเห็นไหมครับ รายละเอียดก็คมชัดมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับผม นี่นะฮะส่วนตัวแล้วน่าจะล้อพิมพ์มาจากหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะฮะสำหรับพระปิดตารุ่นนี้นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับรายละเอียดเนื้อหามวลสารนะฮะ ก็ชัดเจนนะครับอีกอย่างนะฮะเกจิมากมายนะครับผมมาปลุกเสกทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะฮะราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับหลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะฮะ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับผมรายละเอียดนะฮะเห็นไหมครับ ก็จะมีกำไลข้อเท้านะครับสังเกตดูนะฮะ นี่นะครับผม สังกติก็พาดมาอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะพาดมาแบบนี้คมๆแบบนี้เลยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับด้านใต้นะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ นี่ด้านนี้ด้านนี้นะฮะ ก็จะมีฉายาของหลวงพ่อเณรนะครับก็คือ ยานวินโยนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับชัดไหมเอ่ยไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะ นี่นะเอียงเอียงแบบนี้หน่อยนะ นี่นะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ นะครับ รายละเอียดนะฮะ สำหรับวันที่สามนะครับอ่าเรามาต่อกันเลยนะฮะวันที่สามนะครับผมก็จะมี ท่านเจ้าคุณสมเด็จ พุทธาจารย์นะครับผมเจ้าวาดวัดไตรมิตรนะฮะเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อเณรเช่นเคยนะครับหลวงพ่อเณรวัดทุ่งเศรษฐีนะครับปลุกเสกทุกวันนะครับ อ่าแล้วก็มีพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับผมนี่ก็เป็นเกจิดังเลยนะครับณปัจจุบันนี้นะฮะวัตถุมงคลของท่านก็ เอ่อราคาเล่นหากันก็ ยังแรงอยู่นะครับสำหรับพระมหาสุรศักดิ์นะครับผม อ่าแล้วก็จะมีพระครูอริยชาตินะครับผมวัดแสงแก้วนะฮะมีครูครูบาน้อยวัดศรีดอนมูลนะครับผมครูบาบุญยังนะครับวัดห้วยน้ำอุ่นนะฮะมีหลวงพ่อพิมพ์วัด พฤศวรรณนะครับผมมีหลวงพ่อนพวันนะฮะนพวรรณนะครับผมวัดเสนานิมิตรนะครับหลวงพ่อนงวัดสว่างวงนะครับหลวงพ่ออุดมทรัพย์วัดเวรุวันนะฮะสำหรับหลวงพ่ออุดมทรัพย์ก็เป็นศิษย์เอกนะครับของหลวงปู่หมุนนะฮะวัดบ้านจานนะครับก็มาปลุกเสกด้วยนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อเมียนนะครับผมวัดบ้านจะเนียนนะฮะ มีหลวงพ่อเหลือนะครับผมวัดขอนชะโงกนะฮะหลวงพ่อชามวัด วัดทองนะฮะหลวงพ่อโสธรวัดเขากะโหลกนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อบัวลอยวัดน้อยนะฮะ นี่นะครับผมวันที่สามนะฮะเกจิก็มาปลุกเสกมากมายเลยนะครับ นี่นะวันที่สามที่เกจิมาปลุกเสกก็ปัจจุบันนี้ก็ดังกันทั้งนั้นเลยนะครับ วัตถุมงคลแต่ละเกจิก็แพงๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้เหมือนรวมนะฮะรวมเกจิมาปลุกเสกนะครับเห็นไหมฮะ พระปิดตารุ่นนี้นะฮะน่าใช้มากๆเลยนะครับผมถ้าใครเจอนะฮะก็ เช่าหาบูชาเก็บได้อย่างสบายใจขึ้นคอได้อย่างสบายใจเลยนะครับผมนี่นะฮะที่เกจิมาปลุกเสกนะครับ มากมายเลยนะครับผมนี่นะเรามาชมดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะมีคำว่าปลดหนี้นะฮะอยู่ด้านบนเลยนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นชื่อวัดแล้วก็จังหวัดนะฮะเห็นไหมครับสวยงามมากๆเลยนะฮะมาลงกล้องกันเลยนะครับ รายละเอียดตัวหนังสือก็จะเป็นตัวจมลงไปนะครับ นี่นะฮะชัดไหมเอ่ย นี่นะครับ ปลดหนี้นะครับ มวลสารเยอะแยะมากมายเลยนะครับ รวมไปถึงเกศาด้วยนะครับ เกศาเกศาของเกจิต่างๆนะครับ ก็รวมอยู่ในนี้นะฮะจากข้อมูลที่ได้มานะครับ นี่นะฮะ วัดทุ่งเศรษฐีนะครับผมกรุงเทพนะครับ นี่นะมีมวลสารแน่นๆเลยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เฮ้ยไม่โฟกัสเลยนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมฮะ เม็ดมวลสารนะครับดำๆเลยนะครับ นี่นะครับราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ เช่าหาบูชากันเก็บได้นะหรือว่าถ้าใครมีเหมือนผมนะครับก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันเลยนะครับผมว่ารายละเอียดเหมือนกันไหมนะครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเณรนะครับผมวัดทุ่งเศรษฐีนะฮะสำหรับประวัติคร่าวๆนะครับผมของหลวงพ่อเณรนะครับวัดทุ่งเศรษฐีนะครับผมท่านมา บวชเณรนะครับเมื่อเมื่อปีสองหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาอุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับผมเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็จากข้อมูลที่ได้มานะครับผมท่านเป็นเจ้าวาดรูปแรกและรูปปัจจุบันนะฮะของวัดทุ่งเศรษฐีนะครับผม อ่าและเรียนวิชามาจากหลวงพ่อทับวัดสลุดนะฮะอ่าแล้วก็วิชาสายหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผมหลวงพ่อทองวัดลาดโยธานะครับนี่นะฮะท่านเรียนสายวิชานี้มาเลยนะครับ วิชาที่พระ เกจิของท่านนะครับผม นี่นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ถ้าข้อมูลที่ผมให้ไปนะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าผมพูดผิดหรือว่าออกเสียงผิด หรือว่าพูดชื่อหลวงพ่อผิดหรือยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับนอกจากที่ผมให้ไปแล้วนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เอาพระปิดตามาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ